เอาแล้วเ็ฝังเ็มาผ่านะไม่หายไปเลยนะดอแลดมายพี่ก้อยพี่ก้อยจับคงไม่ยอึบออึบอึบออึบออึบโยมมันดำอ่ะทาสปาร์กแ้วอึบอึ่อึบเอาเร็วเร็วชวหัวข้างหน้ายังไม่เคยกันแทกมีเสียงไหมนะอึบแบบ

来。